สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบเจอกันเหมือนเดิมกับ น๊อต โซล่าเซลล์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสมา service ลูกค้าหรือว่าบริการหลังการขายนะครับ ร้านเราก็รับประกันนะครับหลังการติดตั้งอย่างเช่นเคยนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับก็ได้มาติดตั้งไว้แล้วนะครับผมหลายคนอาจจะคุ้นๆ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับผม มาติดตั้งตัวแท้งน้ำพร้อมกับโซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับแล้วก็เจาะบ่อบาดาล แล้วก็ชุดล่าสุดนะครับเป็นชุดปั๊มหอยโข่ง ดูดน้ำสระนะครับเพื่อที่จะดันสปริงเกอร์แล้วก็สายน้ำหยด ตัวที่เสียนะครับมีปัญหาก็คือตัวหอยโข่งดูดน้ำสระนะครับ ตัว สามแรงนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ใช้แผงประมาณเก้าแผงนะครับ เหตุผลที่เสียก็คือซีลลูกยางนะครับผมลูกปืน รั่วนะครับทำให้อากาศเข้าไปในตัวเครื่อง ของตัวปั๊มและไม่สามารถดูดน้ำขึ้นได้นะครับวันนี้ก็เดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ พาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมมารับชมสวน หลังจากการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยนะครับแม้แต่ต้นไม้สักต้นก็ยังไม่มีนะครับแล้วก็น้ำก็ไม่มี วันนี้นะครับผมผ่านไปประมาณเกือบเกือบหนึ่งปีนะครับผม น้ำเต็มสระแล้วก็ต้นไม้เขียวกระจีนะครับผมทั่วสวนนี่ครับบริเวณสวน พื้นที่ประมาณสี่สิบไร่นะครับผม บรรยากาศ น่าอยู่นะครับเป็นโคกหนองนาสวนเกษตรผสมผสานตอนนี้ทางลูกค้าก็ได้ใช้น้ำจากตัวแท้งนะครับเป็นตัวดัน น้ำหยดแล้วก็สปริงเกอร์นี่ครับขณะที่เราถ่ายทำอยู่ น้ำบาดาลก็ไหลเติมสระอยู่ตลอดเวลานะครับสวนแปลงนี้ก็ไม่มีทางที่จะแห้งแล้งนะครับผมมีแต่ความชุ่มชื้นทั่วสวนทั่วทั่วบริเวณของต้นไม้นะครับ ส่วนตรงนั้นก็คือทุ่นนะครับทุ่น ตัวหอยกะโหลก ที่เราใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับหย่อนลงมานะครับทุ่นลอย แล้วก็มีบ้านน็อกดาวน์นะครับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลัง นี่ครับ ส่วนตัวแท้งตัวนี้ก็เป็นแท้งจุน้ำนะครับ สี่พัน ลิตร อ่าเป็นถัง สองพัน ลิตรสองใบนะครับความสูงอยู่ประมาณสี่เมตรห้าสิบ น้ำเต็มแท้งก็ปล่อยให้ไหลลงสระนะครับ นี่ครับก็คือชุด หอยโข่งที่มีปัญหานะครับตัวนี้เป็นซีลลูกยาง รั่วนะครับทำให้อากาศเข้าได้ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนซีล นี่ครับ ตัว สายดูดนะครับสายดูดหัวกะโหลก ดูดน้ำสระตรงนี้นะครับส่วน แผงโซลาร์เซลล์ก็วางไว้อยู่ริมสระนะครับเป็น แผง mono half cell นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้เป็นคนมาเจาะด้วยตัวเองนะครับ น้ำดีมากนะครับผม นี่ครับแท้ง น้ำเต็มแท้งก็ปล่อยให้ไหลลงนะครับ เดี๋ยวเปิดอึ๊บอึ๊บนี่นะครับผม นี่ครับเป็นปั๊มขนาด หนึ่งจุดห้าแรงนะครับผมแรงครึ่ง นะครับน้ำออกเต็มท่อแล้วก็พุ่งไกลนะครับ บ่อนี้น้ำดีนะครับผม ใช้แผงอยู่สี่แผงนะครับปั๊มตัวแรงครึ่งนะครับ สี่แผง ไหลทั้งวันนะครับมีแดด ก็ไหลแรงนะครับไม่มีแดดก็หยุดของเขาเองนะครับผมโดยอัตโนมัติเวลาตอนเช้าก็ไหลเติมสระนะครับ ส่วนคลองไส้ไก่นะครับผมทั่วบริเวณนะครับน้ำ ล้นจากตรงนี้ก็จะผ่าน ท่อที่มาร์กจุดไว้นะครับผม ผ่านไปอีกคลองหนึ่งนะครับคลองทั่วสวนนะครับผม นี่ครับส่วนหนึ่งน้ำก็ ไหลลงจากแท้งนะครับเป็นน้ำจาก หัวน้ำหยดนะครับผมนี่ครับไหลลงทุกจุดเลย เป็นต้นฝรั่งมะม่วงนะครับเขียวหมดเลย ตรงนี้ครับผมคลอง ไส้ไก่ พอน้ำจาก คลองนั้นล้นนะครับมันก็จะผ่านท่อตรงนี้มาแล้วก็จะมาเติมคลองนี้นะครับแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับไปจนสุด นี่ครับ นี่ครับน้ำที่ไหลจากแท้งนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าอยากได้บริการที่ดีหลังการขายนะครับรับประกัน แบบไม่ผิดหวังนะครับเวลามันเสียเวลามันมีปัญหานะครับท่านจะไม่หงุดหงิดใจนะครับผมโทรมาร้านเดียวนะครับบริการที่เดียวจบนะครับผมก็ร้าน น๊อต โซล่าเซลล์นะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า ร้าน น๊อต โซล่าเซลล์นะครับผมนี่ครับน้ำเต็มคลองเต็มสระ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้เรามา service ลูกค้านะครับก็มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับผมว่าไม่ใช่มีแต่งานติดตั้งนะครับมีงานแก้ก็เยอะงานติดตั้งก็เยอะนะครับผมวิ่งทั่วไทย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ